เนี่ยอาจจะไม่เคย Live สด
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย
โอเคครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอกับหมอหญิงนะคะ แล้วก็คนไข้คุณแตงโมนะขอบคุณนะคะที่อนุญาตให้
ค่ะ
Live สด
ยินดีค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นการ Live สดในเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์นะคะ บริเวณแบบทำปัญหาคืออยากแก้ปัญหาในเรื่องของฟิลเลอร์ใช้ฟิลเลอร์ในการแก้ปัญหานะคะ อ่าโอเค เดี๋ยววันนี้เราก็จะ Live สั้นๆเหมือนเดิมนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าการฉีดฟิลเลอร์ปรับรูปหน้าองค์รวมเป็นยังไงนะคะ ไม่รู้ตอนนี้หมอฉีดเสร็จไปข้างหนึ่งละนะคะไม่รู้ใครดูออกหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ใครดูออกหรือเปล่านี่คือหมอฉีด lifting คือฉีดหน้ายกนะคะ สามารถทายกันเข้ามาได้ว่าหน้าฝั่งไหนยกนะคะ ฝั่งไหนไม่ยกนะคะ อยากได้หน้าแบบฝั่งไหนนะคะอ่าทายเข้ามาได้นะ ฝั่งหมอหญิงหรือว่าฝั่งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนี้นะคะนะคะทายเข้ามาได้ นะอ่ะน้องแตงโมวันนี้อ่ะลองเล่าให้ฟังมาทำอะไร
ค่ะ วันนี้จะวันนี้คืออยากให้คุณหมอมาปรับรูปหน้าองค์รวมให้หน้าดูสดใสขึ้นค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นค่ะ
อ่าฮะ
ให้ผิวดูฟูขึ้น
ให้หน้าดูสดใสให้ผิวดูฟูขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วปัญหาจุดที่หนูกังวลจริงๆคืออะไร จุดที่กังวลเลย
คือหนู คือหนูกังวลเอ่อด้วยความที่หนูเป็นคนหน้าตอบค่อนข้างตอบนิดนึงค่ะแล้วทำให้โหนกแก้มดูชัดแล้วก็ใต้ตาอาจจะลึกนิดนึงหนูก็เลยอยากให้ปรับให้มันดูเรียวขึ้นแล้วก็เอ่อโหนกดูลดลงแบบนี้ค่ะ
ก็คือกังวลขมับหน้าตอบ
ใช่ค่ะ
กังวลโหนกใหญ่
ค่ะ
กังวลใต้ตา
ใช่ค่ะ
อ่า กังวลสามจุด
ใช่ค่ะ
ซึ่งสามจุดเนี้ย มันทำให้หนูรู้สึกเป็นยังไงคะ เหมือนที่หนูพูดมาเมื่อกี้ใช่ไหม
คือใช่ค่ะคือเหมือนเหมือนคนนอนไม่อิ่มมันดูมันดูโทรมไม่สดใสอะค่ะ
อ่า สิ่งที่กังวลเนี่ยคือขมับตอบใต้ตายุบแล้วก็โหนกเด่น
ค่ะ ค่ะ
นะคะ โหนกเด่น สามอย่างเนี้ย คนไข้รู้สึกว่าทำให้ ดูโทรม
ค่ะ
ดูไม่สดใส
ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ หมอก็ได้มีมีการวิเคราะห์หน้าแล้วนะคะ ว่าความเวลาหมอจะรักษาคนไข้ในเรื่องของการใช้ฟิลเลอร์ปรับรูปหน้าแบบองค์รวมนะคะ
ค่ะ
หมอก็จะ ดูว่าสิ่งที่กังวลสามจุดที่คนไข้กังวล และเป้าหมายที่แท้จริง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพราะบางทีสิ่งที่คนไข้กังวลเช่น ใต้ตาเป็นรอยคล้ำ ใต้ตาลึกเนี่ย
ค่ะ
บางคนแก้ได้ด้วยฟิลเลอร์ บางคนแก้ไม่ได้
ค่ะ
อ่า ดังนั้นเนี่ย ถ้าปกติหมอจะแก้เฉพาะจุด และในขณะเดียวกันหมอจะปรับองค์รวม
ค่ะ
เพื่อให้ได้เส้นชัยที่แท้จริง ซึ่งเส้นชัยที่แท้จริงก็คือสดใสขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อ่า สดใสขึ้น สวยขึ้นด้วย
ค่ะ
อ่า ดูไม่โทรมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
หมอก็จะปรับองค์รวมนะคะ บางคนใต้ตาอาจจะไม่ได้ดีขึ้นมาก เพราะว่าปัญหาอยู่ที่เส้นเลือด
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่คนไข้จะได้แน่นอนก็คือสดใสขึ้นแน่นอน
ค่ะ
อ่าหน้ายกกระชับขึ้นแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะหมอก็เดี๋ยวหมอจะวิเคราะห์หน้าให้ฟังนะนะคะวันนี้ที่หมอตรวจหน้าไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็คือ จะสังเกตเลยนะคะว่า อ่า มีคนทายเข้ามาหรือยังคะ ร่องใต้ตาดูตื้นขึ้นเยอะเลยสุดยอดค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า คุณทีที่มาบอกว่าข้างที่ฉีดแล้วดูเล็กลงเลยครับ
อ่าใช่ดูดูยกขึ้นดูเล็กลงนะคะ หมอฉีดฝั่งนี้นะคะ หมอฉีดฝั่งนี้ไปแล้วเห็นไหมคะ จะเห็นว่าจะเห็นว่าคิ้วฝั่งนี้จะสูงกว่าเห็นไหมคะทุกคนชัดเจน น้องแตงโมเห็นในในไลฟ์ใช่ไหมคะเห็นอ่าฝั่งเนี้ยหน้าฝั่งเนี้ยจะถูกยกขึ้นมา
ค่ะเห็นค่ะ ดูชัด
ยกขึ้นตั้งแต่ยกแบบเป็นธรรมชาติยกแบบไม่แข็งเลยนะคะ
ค่ะ
ยกตั้งแต่คิ้ว นะคะ หางตาเห็นไหมคะ ตาจะดูเวลาตายกจะดูสดใสดูเปิดนะคะแล้วจะเห็นว่าหน้าฝั่งนี้ดูแก้ม แก้มจะยกเห็นไหมคะ
ค่ะ
แก้มจะยกนะคะ แล้วก็มีความละมุนนี แต่ฝั่งนี้จะเห็นว่า หล่นลงมาตรงนี้
ใช่ค่ะ
ฝั่งนี้น่าจะหล่นหล่นลงมา แล้วก็แก้มไม่พุ่งนะคะ โหนกอยู่ตรงนี้ โหนกจะดูเด่นนะคะ แก้มบานออกด้านข้างนะคะ ขอ โอ พี ดี การหนึ่ง แต่ฝั่งนี้จะเห็นเห็นหน้าเรียวนะคะนะ อ่าขออนุญาตให้ทุกคนดู ฝั่งนี้เห็นไหมคะนี่นี่คือฝั่งนี้ยังไม่ได้ฉีดนะคะ จะดูจะดูไม่ค่อยหวานอ่ะจะดูหน้าเขาเรียกว่าเป็นแบบหน้าแมนแมนนิดนึงนะ
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
อ่าใช่ไหม จะดูหน้าแมนแมนนิดนึงนะคะอ่าหนูยังไม่ต้องยิ้มนะลูกปล่อยหน้าลง ฝั่งนี้ที่ฉีดเสร็จปุ๊บ อ่าเห็นไหมคะ หน้าก็จะดูหวานขึ้นดูเรียวขึ้นดูความเป็นโหนกก็ลดลงนะคะ ฝั่งนี้จะดูแมน นิดนึง ฝั่งนี้ก็จะดูเรียวเกาหลี <laughs> นะคะอ่านี่ก็จะเห็นชัดเจนนะคะ ซึ่งวันนี้เมื่อกี้ก็ให้ดูไปแล้วนะคะ ว่าเห็นไหมคะว่า อ่า ความใต้ตาค้ำคนไข้หลายคนอ่ะชอบประเมินตัวเองนะคะ ว่าปัญหาฉันอยู่ที่ใต้ตาค้ำ แล้วก็ให้คุณหมอฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาเข้าไปเยอะๆ ซึ่ง คำตอบที่ได้มาเพราะก็เคยฉีดมา ซึ่งก็ดีขึ้นใช่ไหม
ค่ะ ค่ะแต่ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะเท่าไหร่ค่ะ
อ่าก็คือคำว่าไม่เปลี่ยนแปลงคือคนไข้ก็จะรู้สึกว่าใต้ตาเต็มขึ้นแหละแต่ฉันไม่ได้สดใสขึ้น
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เราก็ยังดูโทรมเหมือนเดิม
ค่ะ
อ่าเพราะ keyword อยู่ที่ตรงนี้ค่ะ ความโทรมของหน้า ปัญหาที่เจอบ่อยๆแน่นอนคือใต้ตา
ค่ะ
ปัญหาที่สองคนที่มีความโทรมของหน้าดูไม่สดใสดูไม่สวยก็คือความตอบ
ค่ะ
ปัญหาที่สามนะคะก็คือความหย่อนคล้อย
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่หน้าโทรมจะต้องแก้อยู่สามอย่างหนึ่งแก้ใต้ตาสองแก้ความตอบ
ค่ะ
สามแก้ความหย่อนคล้อย ซึ่งวันนี้ เวลาที่หมอฉีดฟิลเลอร์หมอจะแก้ให้สามอย่างในการฉีดหนึ่งครั้งเลย ไม่ต้องมาแบบทำหลายรอบ
ค่ะ ค่ะ
อ่าพอฉีดเสร็จปุ๊บสิ่งที่ได้ก็คือใต้ตาดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ตอบลดลง นะคะแล้วหน้าก็ยกขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเวลาที่ฉีดให้หน้าไม่ตอบเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังคือหน้าคนไข้จะต้องไม่อ้วน
ค่ะ
นะคะเพราะโจทย์เราสวยหน้าอ้วนสวยไหม
ค่ะ ไม่เลยค่ะ
อ่าหน้าอ้วนไม่สวยเพราะฉะนั้นหมอหญิงไม่ทำให้เด็ดขาดนะคะอ่าโอเคก็ให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งฝั่งนี้นะคะฉีดเสร็จแล้วนะคะฝั่งนี้เห็นไหมคะทุกคนจะเห็นว่า
ค่ะ
ดูตามที่หมอชี้นะจะเห็นว่าหางตาขอเข้าบอกนะคะ หางตายกขึ้นนะคะ เนี่ยนะคะหางตายกขึ้น หางคิ้วนะคะยกยกขึ้นแบบไม่แข็งนะเป็นธรรมชาติแล้วก็ตาเปิดนะคะจะเห็นว่าถ้าดูระดับ ใช้แบบระดับตรงอย่างเงี้ย เห็นไหมคะจะเห็นว่าอีกฝั่งสูงกว่าเลยครึ่งมิลครึ่งไอ้ครึ่งเซน
ค่ะ
อีกฝั่งสูงกว่านะคะสูงกว่าตาก็ยกสูงกว่าเปิดกว่าเป็นประกายกว่ามีออร่ากว่าขมับนะคะขมับก็ไม่ได้ตอบละรับกันนะคะแล้วก็หน้าดูเรียวขึ้นฝั่งนี้น่าจะดูเรียวกว่านะคะยิ้มสิคะ
ค่ะ
อ่า เห็นไหมคะยิ้มฝั่งนี้ก็จะยกไปหมดเลยมุมปากก็ยกขึ้นนะคะมุมปากก็ยกขึ้นด้วยอืมโอเค
ค่ะ
อ่ะ คำถามสุดท้าย
ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจมารักษากับทีมแพทย์ Morying Clinic คะ
อืมเพราะว่าเชื่อมั่นในฝีมือคุณหมอดูจากเอ่อเคสรีวิวแล้วก็ศึกษาประวัติคุณหมอ
ศึกษาประวัติด้วย
<laughs> ศึกษามาเลยค่ะ
ศึกษาประวัติมาด้วยกันนะ
เพราะว่าเป็นคนเป็นคนขี้กังวลขี้กลัวมาก
ค่ะ
<laughs> ค่ะก็คือมั่นใจมากตัดสินใจมาเลย
โอเค โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อีกนิดนึงนะคะอันนี้หมอแชร์นิดนึงว่าจริงๆของน้องแตงโมจะมีความยากอยู่นิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าอ่าเราคุยได้นะว่าเราเคยฉีดมาใต้ตา
ค่ะ
นะคะแล้วก็พอฉีดมาปุ๊บเนี่ยคือด้วยความที่ตอนนั้นอะใช้ฟิลเลอร์หนึ่งซีซี
ค่ะ
คุณหมอว่าจะพยายามให้เห็นผลเยอะๆก็เลยฉีดตื้นซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะไม่ได้ผิดอะไรแต่พอฉีดตื้นปุ๊บวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้เทคนิคพิเศษสุดๆในการที่จะเวลาเวลามีฟิลเลอร์อยู่ตื้นนะคะถ้าหมอฉีดลึกลงไปไอ้ฟิลเลอร์ที่อยู่ตื้นก็จะถูกดันขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องแบบเกลี่ยฟิลเลอร์ให้รับกันทั้งหน้าเลยไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นอูมอยู่เฉพาะจุดนะคะซึ่งวันนี้ก็โชคดีที่ฟิลเลอร์เรามีเพียงพอนะคะก็เลยสามารถทำให้แบบแก้ปัญหาความยากที่มีฟิลเลอร์อยู่ตื้นๆนั้นได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งคือฟิลเลอร์เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าก็ฉีดฉีดจริงๆแล้วไม่ใช่เลยถ้าได้เห็นว่าเออฉีดเนี่ยมันจะมีหลายชั้นมันจะมีการวางนะคะแล้วอย่างหมอเองนะเวลาหมอฉีดฟิลเลอร์นี่แบบโอ้โห
ค่ะ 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 ค่ะ
production ใหญ่มากแสงไฟต้องได้คนไข้หลับตาลืมตาคนไข้นั่งหัวตั้งนะคะนี่สำคัญนะเพราะบางทีนอนฉีดอ่ะก็สวยอ่ะแต่พอนั่งปุ๊บเนี่ยมันอีกคนละท่าแบบคนอื่นเขามองเราเราต้องสวยทุกท่านะ
ค่ะ ค่ะ
นอนเนี่ยมันนอนนอนเนี่ยมันจะสวยได้นะเพราะว่านอนหน้าจะตึงๆใช่ไหม
ค่ะใช่
แต่สิ่งที่เราต้องการคือเราต้องยืนสวยนั่งสวยดังนั้นเนี่ยความสวยเนี่ยหมอจะต้องดูให้ทุกมิติเลย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าแบบไม่ผ่านเราต้องเพิ่มเข้าไปจัดการใหม่
คุณหมอละเอียดมาก
<laughs> โอเคค่ะก็หวังว่า
ค่ะ
เคสของน้องแตงโมก็จะเป็นไอเดียให้กับแฟนเพจทางบ้านนะคะ ที่กำลังดูเราอยู่นะคะ เพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจนะคะ ในการที่จะฉีดฟิลเลอร์ว่าเราจะต้องดูอะไรบ้างประเมินอะไรบ้างนะคะ อย่างน้อยฉีดที่ไหนก็ไม่มีปัญหาแต่ขอให้รู้ว่าโอเค ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ อะไรที่เราต้องแจ้งคุณหมอ เป้าหมายที่แท้จริงเราคืออะไรนะคะ แล้วก็พยายามอย่าแก้เฉพาะจุดนะคะ เพราะถ้าแก้เฉพาะจุดแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้เข้าเส้นชัยที่แท้จริงอยู่ดีนะคะ แล้วเผลอๆพอแก้เฉพาะจุดก็จะทำให้หน้าดูประหลาดนะซึ่งสิ่งที่หมอเจอบ่อยๆก็คือ คนไข้ต้องมาแก้ฟิลเลอร์ก็คือหน้าเขาจะรู้สึกหน้าเขาดูไม่ปกตินะคะ ดูแบบไม่ธรรมชาตินะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่คนไข้สมัยนี้โฟกัสกันมาก ทุกคนอยากสวยแบบธรรมชาติหมดเลยนะคะ โอเค ถ้างั้นวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
ขอบคุณค่ะ
ย